ถ้าอยากเป็นนายหน้ามืออาชีพนี่คือ สี่ สิ่งที่คุณต้องรู้ การจะเป็นนายหน้าอสังหามืออาชีพได้เนี่ยแน่นอนว่ามันไม่ใช่แค่การจะโพสต์ทรัพย์เฉยๆแปะป้ายเฉยๆแล้วนั่งรอลูกค้ามาซื้อกับเรา ภาพมันคือเราต้องเป็นคนที่สร้างความมั่นใจให้ลูกค้า สร้างความมั่นใจให้ผู้ขาย เราเป็นตัวกลางที่จะต้องคอยประคับประคองดีลออกมาให้ดีที่สุด และทุกอย่างได้ผลประโยชน์ราบรื่นและสมบูรณ์ที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการจะเป็นนายหน้าแบบมืออาชีพที่สามารถสร้างรายได้ให้เราแบบมั่นคงได้ด้วย และสามารถชนะใจลูกค้าได้ด้วยเนี่ยต้องทำยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกัน ข้อแรกครับถ้าจะเป็นนายหน้ามืออาชีพอย่างแรกเลยต้องเข้าใจตลาดที่เราจะขายก่อน เข้าใจตลาดคืออะไร วันนี้สมมุติว่ามีทรัพย์ทรัพย์หนึ่งที่ทางเจ้าของบ้านเขามาฝากเราขายนะสมมติเรามีโอกาสได้บริการเขาคำถามก็คือ เรารู้ไหมว่าเราต้องขายยังไง เราต้องไปขายใคร คู่แข่งเรามีอะไรบ้าง และเราต้องขายเท่าไหร่ นั่นแหละภาพการเข้าใจตลาดที่เราจะต้องรู้ อย่างแรกเลยเราต้องรู้ก่อนว่าข้อดีข้อเสียของทรัพย์เราเนี่ยคืออะไร แล้วคราวนี้มันมองแค่มุมมองของทรัพย์เราชิ้นเดียว มันไม่พอ มันต้องมองในมุมตลาดก็คือคู่แข่งในวงกว้างอาจจะในพื้นที่ใกล้เคียงกันหรือใน area ข้างๆกันใกล้ๆกันหมู่บ้านก็อาจจะบ้านในหมู่บ้านเดียวกัน หรือหมู่บ้านข้างๆคอนโดข้างๆที่แบบราคาพอฟัดพอเหวี่ยงกันเอาง่ายๆเราต้องเข้าใจในมุมลูกค้าว่าลูกค้ามีอะไรให้เลือกบ้าง เพราะไม่อย่างนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ เอ๊ะทำไมคนอื่นขายได้ทำไมบ้านเราขายไม่ออก มันต้องรู้ทั้งสภาพนะว่าคู่แข่งสภาพเขาเป็นยังไง ข้อดีข้อเสียเขามีอะไรดีมีอะไรแย่กว่าเรา และที่สำคัญคือเราต้องเข้าใจว่าเราต้องตั้งราคาเท่าไหร่ การตั้งราคาผิดในตลาดอสังหา มันอาจจะทำให้เราเสียโอกาสในการขายไปเลยก็ได้ ที่บอกว่าต้องรู้คู่แข่งเราก็ต้องรู้คู่แข่งด้วยว่าทรัพย์ที่พอฟัดพอเหวี่ยงกับเราเนี่ยราคาเขาเป็นยังไงเทียบกับเราได้ไหมเพราะฉะนั้นการศึกษาตลาดมันจะทำให้เราเข้าใจว่าโอเค ถ้าเราอยากได้เปรียบในการขายบางทีอาจจะต้องมีการปรับราคาสู้นิดๆหน่อยๆเพื่อให้ได้เปรียบคู่แข่งในตลาด ซึ่งอาจจะมีคำถามกันว่าโอเคแล้วจะไปรู้ได้ยังไงเนาะมันคือการทำการบ้าน มันคือการศึกษาทำเลของคุณ คุณก็อาจจะดูจากในออนไลน์ก็ได้ครับโทรไปสอบถามประกาศต่างๆ ที่เขาขาย โทรไปสอบถามนายหน้าอสังหาประจำพื้นที่ หรือลองลงไป survey ดูลงพื้นที่ดูเราจะพอเห็นภาพว่าอ่าโอเค มันมีอะไรขายอยู่บ้างราคาเท่าไหร่เป็นยังไงบ้าง แล้วพอเราเข้าใจตลาดมากขึ้น เรารู้แล้วว่าเราควร position เป็นแบบไหนในตลาด คราวนี้การขายของเรามันจะไม่ใช่เรื่องยากแหละข้อ สองครับคือการทำตลาดให้ตรงจุด การทำการตลาดให้ตรงจุด หมายความว่าเราต้องรู้จักลูกค้าเราครับ รู้จักลูกค้าคือยังไง ต้องเข้าใจงี้อสังหาริมทรัพย์แต่ละประเภทแต่ละทำเลนะครับจะมีหน้าตาลูกค้าของเขาที่แตกต่างกัน เราต้องลองตั้งคำถามหรือเราต้องลองตั้งโจทย์ หรือศึกษาจากลูกบ้านที่อยู่นี่แหละว่าคนส่วนใหญ่ที่จะมาใช้อสังหาชิ้นเนี้ยเขาเป็นคนแบบไหน เขาน่าจะต้องเดินทางไปที่ไหน เขาน่าจะสภาพการเงินเป็นประมาณไหน อาชีพประมาณไหน มันจะพอกะกะได้ ผมยกตัวอย่างเช่นหมู่บ้านบางหมู่บ้านอยู่ใกล้โรงเรียนนานาชาติ อย่างเงี้ยทุกคนน่าจะพอเห็นภาพเลยว่าลูกบ้านที่อยู่ในนั้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกบ้านที่ต้องใช้ประโยชน์เกี่ยวกับโรงเรียนนานาชาตินั้นๆ ซึ่งพอยนี้สำคัญยังไง ถ้าเราเข้าใจว่าลูกค้าเราเป็นใคร ต่อมาคือเราจะสามารถเลือกวิธีการทำตลาดได้อย่างถูกจุด เราจะพอสังเกตได้ครับว่าลูกค้าเราเนี่ยน่าจะอยู่ช่วงอายุประมาณเท่าไหร่ เราจะพอรู้ได้ว่าเฮ้ยช่องทางการทำการตลาด เราควรจะเลือกช่องทางไหนที่ลูกค้าเรามีสิทธิ์จะมองเห็นมากที่สุด อันนี้สำคัญมากนะโซเชียลมีเดียปัจจุบันเนี่ยมีเยอะมากถูกไหมไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram TikTok ซึ่งแต่ละแพลตฟอร์มก็จะมีลูกค้าที่ใช้อยู่เนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควร เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกทำให้ถูกว่าเราจะทุ่ม marketing ของเราไปทางไหน และสุดท้ายถ้าเราเห็นหน้าตาลูกค้านะเราจะพอเข้าใจว่าสิ่งที่เราเลือกจะสื่อสารกับลูกค้า เราควรจะใช้ภาษาแบบไหน ออกแบบโพสต์ออกแบบ ad ของเราหน้าตายังไง เพื่อให้ลูกค้าเข้าใจและเพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้านั้นๆเขาบอกการตลาดจริงๆสำคัญมากคือ คุณต้องพูดภาษาเดียวกับลูกค้า แล้วคุณต้องพูดอะไรที่สื่อกับลูกค้าได้เพราะฉะนั้นพอยการเข้าใจตลาดมันคือเข้าใจว่าคนจะมาซื้อหน้าตามันน่าจะประมาณไหน กลุ่มอาชีพน่าจะประมาณไหนเขาน่าจะเป็นใคร และก็สื่อสารไปหาเขาครับนี่คือการทำการตลาดอย่างตรงจุด คราวนี้ถ้าเราทำการตลาดอย่างตรงจุดแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะเจอก็คือเราก็จะเจอลูกค้าที่จะมาสนใจบ้านเราถูกไหมครับตรงนี้แหละสำคัญนายหน้ามืออาชีพ คุณจะต้องมีการสื่อสารกับลูกค้าที่ดี หรือเอาง่ายๆว่าต้องขายเก่ง ต้องมีการขายที่ดีกับลูกค้านี่แหละ และคนที่ขายเก่งไม่ใช่คนที่สักแต่ว่าพูดเก่ง แล้วก็ present เก่งอย่างเดียว คนที่จะขายได้เก่งเนี่ยคุณต้องเป็นคนที่ฟังเก่งครับ ฟังเก่งคืออะไร ฟังเก่งคือฟังจนเข้าใจว่า Product ของเราจะตอบโจทย์ลูกค้าได้ยังไง หรือความต้องการจริงๆของลูกค้าคืออะไร การจะเป็นนายหน้ามืออาชีพเนี่ยพอยนี้สำคัญมากนะ ทุกคนว่าการซื้อบ้านเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตของคนไหมคนเราซื้อบ้านไม่กี่ครั้งในชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเป็นนายหน้ามืออาชีพคนหนึ่งที่เราไม่ได้สนใจการทำความรู้จักลูกค้าเลย ไม่ได้สนใจเลยว่าไอ้ Product เนี้ยจะแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ยังไง สิ่งที่เราทำคือแค่ขายขายขายแล้วหวังว่าน่าจะถูกใจแล้วลูกค้าต้องซื้อสิไอเนี้ยผิดเลยครับ เพราะว่าในหน้ามืออาชีพสิ่งที่ต้องโฟกัสเป็นอย่างแรก คือเรื่องของความต้องการจริง ๆ ของลูกค้า และลูกค้าจะต้องใช้ไปทำอะไร สรุปเรียกง่ายๆว่า pain point นั่นแหละ เพราะฉะนั้นการย้ายครั้งนี้มันต้องไปแก้ปัญหาอะไรสักอย่าง ให้กับคนคนนั้น ครอบครัวครอบครัวนั้น อาจจะการเดินทางที่ดีขึ้น อาจจะความสะดวกสบายมากขึ้น สักมิติหนึ่งมันต้องถูกแก้ปัญหานั้นๆได้ ซึ่งถ้ามันไม่ได้แก้ปัญหานั้นๆ และมันไม่ได้ทำให้การเป็นอยู่ของคนดีขึ้นเนี่ย สุดท้ายสิ่งที่คุณจะเจอก็คือทำไมลูกค้ามาดูติดต่อมาแล้วก็ไม่ซื้อสักทีนะครับ และสิ่งที่ห้ามทำเลยนะ สมมติลูกค้าไม่ชอบแล้ว คุณก็พยายามจะยัดเยียดของของคุณไปอย่างนั้นแหละ สิ่งที่เกิดขึ้นคือนั่นคือการไล่ลูกค้าไปไกลๆในตัวนะ
ผมมีให้เช่า ผมให้ยืม เอาไปเฉยๆ
เอาไอ้เหี้ยกูไม่เช่า
เพราะอย่างนี้หนึ่งเราต้องเข้าใจความต้องการลูกค้าก่อนถูกไหมมันมีความเป็นไปได้สูงมากที่สุดท้าย product ที่เราถืออยู่ในมือ มันอาจจะไม่ได้ตรงโจทย์เขาเลย และมันอาจจะไม่เหมาะกับเขาก็ได้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องแนะนำครับช่วยให้คำปรึกษาและตามหาบ้านที่เหมาะกับเขาที่ดีที่สุด นี่คือสิ่งที่ควรทำและมันจะทำให้การขายของเราดูตรงโจทย์ลูกค้า การที่ลูกค้าจะปฏิเสธเราเนี่ยมันก็จะยากขึ้น และการขายมันก็จะง่ายขึ้นแน่นอน สุดท้ายครับสมมติว่ามีลูกค้าที่แบบชอบบ้านแล้วตรงโจทย์แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆ ก็คือการ negotiate หรือการเจรจาต่อรอง เพราะฉะนั้นข้อสำคัญข้อนี้คือคุณต้องมีทักษะการเจรจาต่อรองแบบมืออาชีพ นักเจรจาต่อรองแบบมืออาชีพ คุณต้องเข้าใจคำนี้ก่อนคำว่า negotiate แปลจริงๆเลยแปลว่า win-win situation สมมติลูกค้าต่อรองราคาสถานการณ์นี้เกิดขึ้นจริงแน่ๆลูกค้าเนี่ยก็จะอยากซื้อของที่ราคาถูกที่สุดถูกไหมและในขณะเดียวกัน ผู้ขายก็อยากจะขายในราคาที่แพงที่สุดเช่นเดียวกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันจะเกิด gap แน่ๆในทุกดีลพอยนี้แหละคุณต้องทำการ negotiate คุณต้องมองให้ออกว่าดีลดีลนี้เป็นยังไง และคุณต้องสร้างสถานการณ์ win-win ให้ได้ คุณต้องหาตรงกลางของดีลนี้ให้เจอ เพราะถ้าคุณพยายาม take ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมากเกินไป บางทีนะดีลมันเริ่มหลุดตั้งแต่ตรงนั้นแหละหรือการเจรจาต่อรองมันเริ่มหลุดตั้งแต่ตรงนั้นแหละและหลายๆครั้งมันน่าเสียดายมากๆที่บางทีการเจรจาต่อรองมันหลุดเพราะทักษะการเจรจาต่อรองของคนเป็นนายหน้านี่แหละที่ไม่เก่งพอและที่สำคัญในการเจรจาต่อรองเราเป็นคนคุมดีลเราต้องเรียนรู้ข้อกฎหมายเราต้องรู้ข้อสัญญาเป็นอย่างดีเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายบางทีแบบเจอเจ้าของบ้านหรือเจอลูกค้าบางทีแบบ tricky นิดนึงในแง่ของข้อสัญญาตัวเราต้องรู้ครับแล้วตัวเราต้องช่วยเป็นตัวกลางเพื่อจะให้สัญญาฉบับนี้มันแฟร์ที่สุดสำหรับทั้งสองฝ่ายและสามารถปกป้องผลประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายได้เป็นอย่างดีผมขอย้ำอันนี้หนึ่งทีว่านายหน้าอสังหาเนี่ยจริงๆเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ได้สูงมากๆเนาะแต่ว่านี่เป็นหนึ่งในอาชีพที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จได้ชั่วข้ามคืนแน่ๆมันต้องอาศัยทักษะมันต้องอาศัยการเรียนรู้มันต้องอาศัยประสบการณ์มันต้องอาศัยการกล้าลองผิดลองถูกประมาณหนึ่งและสุดท้ายมันต้องอาศัยความรับผิดชอบสูงมากๆเพราะถ้าคุณเป็นหนึ่งในคนที่ไม่มีความรับผิดชอบพูดอะไรกับใครแล้วทำไม่ได้แล้วสุดท้ายคุณไม่สามารถรับผิดชอบผลประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายได้เป็นอย่างดีความไว้วางใจมันจะไม่เกิดขึ้นแล้วจริงวงการอสังหามันไม่ได้กว้างเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำได้ดีมันจะเกิดการบอกต่อมันจะเกิดความไว้วางใจความเชื่อใจในตัวเราและการบอกต่อการแนะนำจากลูกค้านี่แหละจะทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ได้เป็นอย่างดีครับสุดท้ายหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะครับที่สนใจอาชีพนายหน้าอสังหาอยู่เนาะก็ถ้าใครที่อยากได้ความรู้ดีๆนะครับเกี่ยวกับอาชีพนายหน้าอสังหาหรือเกี่ยวกับวงการอสังหาริมทรัพย์นะครับสามารถพิมพ์สอบถามมาที่ Comment ด้านล่างนี้ได้เลยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวไว้เจอกันสวัสดีครับ